ในบ้านแทบไม่มีของหรูหรา เปิดบ้านที่ขอนแก่นพี สะเดิด กลับมาดูแลแม่ด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงดีมากความสามารถอย่างหนุ่มพี สะเดิด ซึ่งถือว่าเป็นนักร้องที่เสียงเพราะทรงเสน่ห์มากๆ จึงไม่แปลกใจว่ามีแฟนคลับเยอะจริงๆ เพราะทั้งหล่อทั้งเสียงดีนั่นเอง ซึ่งถ้าใครได้ติดตามเจ้าตัว จะเห็นว่าพี สะเดิดเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ และเป็นคนที่กตัญญูสุดๆ จะเป็นอย่างไรเราไปดูเรื่องราวกันเลยค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งหนุ่มที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน แถมยังมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้จริงๆค่ะ สำหรับหนุ่มพี สะเดิด เจ้าของเพลงฮิตอย่างจีหอย ล่าสุดเนื่องจากสถานการณ์ หนุ่มพีจึงต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านในจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับโพสต์ภาพบ้าน พร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า ที่บ้านมีแต่คนสูงอายุ กักตัวเองอยู่ค่อนเดือนถึงได้เจอกันโลกนี้ทรมานหัวใจคนคิดถึงกันครับ ซึ่งบ้านของหนุ่มพี เจ้าตัวได้เคยมาเปิดเผยว่า เป็นบ้านสไตล์ยุโรปที่เข้ามาเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งบ้านของคุณตาพีเองนั้น ก็เป็นบ้านไม้ที่มีรูปทรงแบบนี้เช่นกัน และเมื่อสมัยเด็กมีความทรงจำมากมาย เมื่อโตขึ้นมามีหน้าที่การงานทำ หนุ่มพีจึงปลูกบ้านทรงนี้พร้อมกันนี้ได้มีแฟนคลับเมื่อเห็นบ้านของหนุ่มพีแล้ว ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยกันเป็นจำนวนมาก พกผ้าที่หัวเหมือนเป็นสัญญาณเอกลักษณ์ของพี สะเดิดเลย ทำไมถึงมีการพกหัวแบบนี้ขึ้นมา หนุ่มพี สะเดิดได้บอกว่าเป็นผ้าขาวม้าครับ มันเริ่มจากการที่เราไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วเหงื่อออกเยอะมากบนเวที แล้วด้วยสภาพมันดูไม่ได้เลย เลยหาอะไรมาใส่หัวตัวเอง ทำให้เอกลักษณ์มาตลอด ความเป็นผ้าขาวม้า ผมมองว่ามันเป็นแทนความเหนื่อยยากของชนชั้นเลยได้ไหม ว่าเรายังไม่ลืมที่มาที่ไปของเรา ถามว่าเวลาที่ดวงไม่ดี เรามีเคล็ดลับคือล้างเท้าคุณแม่ หนุ่มพี สะเดิดตอบว่า จริงๆผมเป็นคนที่ผูกพันกับแม่อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆ ถ้ามีโอกาสกลับไปบ้าน ผมก็จะล้างเท้าแม่กราบเท้าแม่ ตัดเล็บเท้าตัดเล็บมือให้แม่ ทำอะไรให้ท่านได้ในช่วงเวลานี้เราก็ทำให้ได้มากที่สุด ผมไม่ได้ทำเฉพาะในวันพิเศษหรือต้องมีอะไรพิเศษเลยครับ แต่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ให้กับคุณแม่ เมื่อเราได้กลับไปที่บ้าน เราได้ทำ เรารู้สึกสุขใจอุ่นใจ เมื่อถามว่าบ้านสวยหรูอลังการมาก ได้ยินมาว่าราคาหลายสิบล้าน หนุ่มพี สะเดิดเผยว่า เป็นบ้านใหม่ที่สร้างแบบคลาสสิก เป็นชิโนโปรตุกีส เป็นแบบจีน ผสมกับโปรตุเกสครับ ที่เลือกทำแบบนี้เพราะบ้านเก่าของคุณตาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ บ้านจะเป็นไม้ แล้วหลังคาจะเป็นว่าว ผมจำได้เพราะพอโตมากับบ้านหลังนั้น ก็เลยอยากจะสร้างให้เป็นแบบนั้น แล้วโดยส่วนตัวผมชอบงานศิลปะ ชอบความเก่าของความคลาสสิกด้วย บ้านหลังนี้ผมออกแบบเอง และเมื่อถามว่าหมดไปกี่สิบล้าน หนุ่มพี สะเดิดได้เผยว่าหมดไม่ถึง10 ล้านครับ